กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2568 กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ นายพิชัยเผยนะครับเกษตรกรผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังปี 68 นะครับ เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ จะได้รับเงินทุกราย หลังจบลงทะเบียนมีประมาณ 800,000 รายคาดใช้งบประมาณ 7,000 ล้านบาท เตรียมชงนบข.พิจารณาภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะครับ พร้อมเดินหน้าจัดปุ๋ยราคาถูก 10.06 ล้านกระสอบ ลดต้นทุนให้กับเกษตรกร สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ นายพิชัย นริธพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผย ภายหลังเป็นประธานแถลงข่าวเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยเพื่อเกษตรกรปี 2568 ว่าขณะนี้นะครับ การลงทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ ที่กำหนดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ได้สิ้นสุดลงแล้ว มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนประมาณ 800,000 รายนะครับ พื้นที่เพาะปลูกข้าวจำนวน 11 ล้านไร่ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะตรวจสอบการลงทะเบียน และเมื่อได้ข้อสรุปแล้ว จะนำเสนอให้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.พิจารณาต่อไปนะครับซึ่งจากเดิมนะครับที่คาดว่าจะใช้งบประมาณไม่เกิน 5,000 ล้านบาท และเป็นงบที่เหลือจากข้าวนาปี แต่นะครับหากดูตัวเลขตอนนี้น่าจะใช้กว่า 7,000 ล้านบาท ซึ่งต้องหางบประมาณมาเพิ่มเติมโดยเกษตรกรคนไทยที่ลงทะเบียนจะได้รับเงินทั้งหมด และคาดว่านบข.นะครับจะประชุมได้ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ และนายพิชัยกล่าวอีกว่านะครับ การช่วยเหลือต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ร่วมมือกับ3สมาคมใหญ่ได้แก่สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย สมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทยและสมาคมคนไทยธุรกิจเกษตร รวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยเพื่อเกษตรกรปี 2568 เพื่อนำปุ๋ยคุณภาพดีมาลดราคาสูงสุดกระสอบละ 50 บาท ครอบคลุมพืชทุกชนิด รวมกว่า 79 สูตร ปริมาณกว่า 10.06 ล้านกระสอบ จากผู้ประกอบการ 26 รายทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ สำหรับปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ครอบคลุมการเพาะปลูกทุกประเภท ทั้งนาข้าว พืชไร่ พืชสวน ไม้ผลไม้ และไม้ดอกไม้ประดับ โดยเฉพาะสูตรสำคัญที่ชาวนาใช้มากที่สุดเช่น 46-0-0 0-0-6 0 16-20 0 15 15 15 20-8-20 และ 25-7-14 ซึ่งจัดเตรียมไว้กว่า 5.49 ล้านกระสอบ เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าจากครั้งก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ กระทรวงพาณิชย์ได้ประชุมกับสสเพื่อไทย เพื่อแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ และหนึ่งในแนวทางคือการลดราคาปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนให้ชาวนา โดยได้ทดลองโครงการแล้ว ผลตอบรับดี จึงขยายให้ใหญ่ขึ้น และถ้าความต้องการเพิ่ม ยืนยันว่าจะหาปุ๋ยมาเพิ่มให้ ถ้าราคาตลาดโลกลดลง จะลดราคาปุ๋ยให้ได้อีก และขอยืนยันว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่นิ่งนอนใจ มีอะไรช่วยชาวนาช่วยเกษตรกรได้ เราทำเต็มที่นายพิชัยกล่าวนะครับ โดยการสั่งซื้อปุ๋ยในโครงการนะครับ เกษตรกรสามารถสั่งซื้อผ่านกลุ่ม เกษตรกร สหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน ศูนย์วิจัย การดินปุ๋ยชุมชน รวมถึงสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ซึ่งจะรวบรวมยอดสั่งซื้อ และประสานกับกรมส่งเสริมการเกษตร และกรมส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อกระจายปุ๋ยราคาพิเศษไปถึงมือเกษตรกรโดยตรง และเกษตรกรนะครับยังสามารถสั่งซื้อได้โดยตรงจากโรงงานปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการ โดยราคาจำหน่ายจะเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ www.dit.go.th รวมไปถึงพาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัด และสหกรณ์จังหวัดทั่วประเทศ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านวิทยุชุมชนในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรรับทราบข้อมูลอย่างทั่วถึง ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับ ที่วันนี้ก็มีความชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับว่าเงินช่วยเหลือข้าวนาปรังไร่ละ 1,000 บาทนะครับ จะได้ทุกรายนะครับ รวม 800,000 ราย รวมทั้งกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็มีมาตรการปุ๋ยราคาถูกมาจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา ซึ่งทางกับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ได้นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ